วันนี้มาบ้านแพนเพจครับ ไอ้บ่าวไอ้หนึ่งนะครับวันนี้
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้มาเนี่ยกินก็ครับไอ้
วันนี้อ่าไก่ใต้น้ำเนาะ
ไก่ใต้น้ำเนาะครับนอนนี่
แล้วก็ส้าจิ้น
ตดตู ส้าจิ้นครับไก่ใต้น้ำส้าจิ้นตดตดโถโหโรมะเมาะ
อะโธ่ น้ำพริกลาบเตรียมมาพร้อมน้ำพริกแกงเตรียมมาพร้อมหมด
อืม นี่เห็ดถอบนะครับแกงเห็ดถอบใส่ใบบ่เมามันเปิ้งครับตด
มาลุยเลย
ตดลอลุยครับมือสมังจัดการไปครับ
อื มกุ๊กไก่ก่อน
นี่ก็จะลาบจะซ่าก็ขึ้นหาน้ำพริกลาบซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับนี่น้ำพริกแกงนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มไก่ใต้น้ำด้วยกับเรามาเพิ่มข้าวมิ้นนะครับใส่ไก่ใต้น้ำนะครับเนาะ สำแหละไก่จ้างก็จะได้ยกกาแก้วกา
มันพอได้อยู่
<laughs> นี่นะครับนี่
ตายมันหลายตัวละไก่นี่
เออ วันนี้อยู่บ้านสันบุญเรืองไว้นะครับโอ้บรรยากาศพอละอ่อนห้อยจุงจ้าสมัยเก่านะครับพาไปพอเดี๋ยว นั่นก็ นี่ ละ นี่ พิธีสมัยสมัยเก่านะครับนี่โล อันนี้ก็ใจ ยางรถนะครับนี่ละอ่อนกันเล่นนะครับนี่ดู อืม เดี๋ยว บ้านเฮาพักไม้ไส้เคี้ยกับปลูกตามห้าวอันตามหัวตามห้าวนี่นะครับเดี๋ยวนี่ ดู วันนี้มาแอวบ้านแผนเพจเนาะบ้านไอ้บ่าวนะครับบ้านสันบุญเรืองเพนนะครับเนออำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางเพนนะครับนี่ครับนี่น้องเบ้นนะครับเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ นี่กำลังกกไก่กันครับ ลูกพี่บะข้าวกะ
มาโท มีละมีละมีแล้ว
มีแล้วอีเหรอ วันนี้เขามาไก่ใต้น้ำเนาะส้าจิ้นแกงเห็ดถอบแหมครับแล้วน้องซุนฮีก็จะได้ช่วยเปิ้นนะครับนี่
ซา
พอเนาะบ้านบรรยากาศบ้านเฮา เสาะหาของกินกันง่ายนะครับปลูกตามบ้านตามจ้องนี่ครับโอ้โหเลย นี่ ให้เอาบ้านไอ้เบา บ้านไอ้หนึ่ง ไป เดี๋ยว ละกกไก่อย่างเน็ต โตโตโตผมไม่เดี๋ยวโตซอยจีนซ่านะครับก่อนอื่นก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
อื ม
น้องซุนฮีขี้เรากับข้าวล้านนาครับอ่ะวันนี้ครับมาเอลอาจารย์หนึ่งมาใส่ครับ
มา อื ม สีเดียวกัน
กุ๊บเปียบนะครับ
โอ้โห ตัวที่สองครับมา
เล็ดครับ ซอยจีนซ่า กับแก้มหน่อยครับนี่ครับพริกลาบซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา นี่นะครับ หวานมากกินหัวบันสันบุญเรืองเลยครับ
เหมาะก่อน
จ้ะ
ปะโท เอามา มือมันอย่ามาสั่นนะ อืมเนาะอืม
หมอก่อนน้ำพริกลาบชุดนี้
อืม สั่งซื้อจะได้ก็
สั่งซื้อมาทัก inbox มาทางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาหรือว่าเบอร์ตรงนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม หก สี่ สี่ เก้า ศูนย์ แปดนะครับเนาะ มาแรงนี่กินไก่ใต้น้ำแล้วก็ไอ้
ซาจิ้น
ซาจีน แกงเห็ดถอบครับมาๆวันนี้มาเอาหาปีหาน้องบ้านปงไตเอิ้น <laughs> บ้านสันบุญเรืองให้นะครับเนอะ
บัสบุญเรือง
นี่ ใครมีของกินดีๆล้ำกะทักทายมาหาน้องซุนฮีนะครับซุนฮีขี้เหล้าเข้าร้านนะอย่าไปเอวหาครับนี่ ซอยจีนไปครับใจเย็นๆครับ
อ่ะ
โอเคแล้ว นี่แหละครับซอยจีนเป็นยังๆไปเนาะเขาก็จะมาตำน้ำพริก ไก่ใต้น้ำครับโดยน้ำพริกแกงซุนฮีนะครับเพิ่มเติมก็คือนี่ครับข้าวมิ้นครับเอาจงไป
มาครับมา จงปะ
นี่
โอ้โห
ตำยังกินจังวะจ้ะ
ปัดโธเมียแปดลูกสิบ ไปอูดังเนอะ
เออเอามาถึงวิธีมักจีนนะครับไผ่จะเนี้ย อันลาบซาหม้อๆน่ะเขาเลือดมักให้ก่อนนะครับเนาะ เลือดมักแล้วก็เขาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ ใส่เพี้ยใส่ดีไปตัวเหี่ยนี่นะ นี่ครับน้องเบน
ครับผม
สงสัยเนี่ยของกินล้ำแน่หุ่นจะนี่นะเอา
บอกคนลำเลยเหือ
เออนี่ครับเขาก็เอาเพี้ยเอาดีนี่ครับนี่ครับมามักไว้นี่ครับ นี่ผงชูรสจงไปตู้หอมกินข้าวมิ้นแน่ ไม่ต้องถามว่านักเนอะ จงไปนี่ครับ
นะครับ
ก้นก้นก้นเหียกะครับ ก้นก้นก้นแล้วก็ใส่ตู้เย็นเลย นี่ เออใส่ตู้เย็นเลยฟิตเลย รับรองว่าเหมาะครับสูตรซุนฮีน่ะ เด็ดแน่นอนครับ อืมจานหนึ่งก็ตำไปละอ่ะ น้ำพริกแกงซุนฮีใส่เอาตัวใส่กะ
มาครับมา หนักน้อยบอกมาเลย
ใส่ไปสักมาให้พอดีนี่ก่อน
นี่เนาะนี่เนาะ
นะอ่ะเออเออเผ็ดนะ
เพชรนะ
เผ็ดสุดยอดนะครับ มือสั่นฮะจ่าจะได้มือสั่นตบละอ่อนมากะ
เอ๊ะมันก็ถึง ตบเด็กมาเอาละครับมา
นี่ ตำไปครับ
มันหนัวมันสูนกันเนาะ
อืม อืม นี่ นะ สุดยอดครับมาเนอะใครมีโอกาส มีเห็ดถอบเมืองเสริมนะครับใครไม่ได้กินผังตายเลยนะครับนี่เอ้า
ทุบดังตัวบ
อืม ผมชอบครับอืมไปจานหนึ่งจับน้ำพริกไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมมามักไก่ครับเนี่ยจะได้พอกันไปเป็นยังๆนะครับบรรยากาศ บ้านสันบุญเรืองครับตะวันใกล้ตกดินตะวันกาบแก้วครับ สุดยอด
ตึงอะมือมันสั่นนะ อืมน่ะ
นี่ครับเราตำน้ำพริกเรียบร้อยนะครับ มามักไก่ครับ นี่ นี่ครับตาเขาบัลลิดไม่มาเหื่อเหมาะนะครับเขากินกับลาบกับซาบมันปึงกันนะครับเนาะคนเหนือเขา นี่ก็ขมักขม้นครับปลากันปรุงกันนี่ครับใส่อย่างพ่องชูรสรสดีให้ปอเนาะ
ครับผมพอแล้ว
แค่นั้น
น้ำพริกมันลำแล้ว
อืมนี่ครับ นี่คนไป นะครับเขาคลุกเข้าให้เข้ากันครับกับน้ำพริกซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับไปขึ้นเตาแก๊สลูกพี่
จัดไป
นี่ครับ นี่ครับเอาไก่ใต้น้ำเนี่ยจะได้ นี่ครับ นี่น้ำใส่ตังบนนี่ครับ เราล้อกันไปเรื่อยๆนะครับจากเชฟหนึ่งนะครับเนาะ โธ่นี่
บัลลำฮือเตะครับ
<laughs> ครับล้อจนมันปุดๆสักกำนะครับเนาะ นี่ครับ
อันอย่างลูก
น้ำเขาก็เริ่มห้อนนะครับโดยการเขาเอานิ้วจุ่มนี่ครับเน็ตตัดตัดโต้ครับ
กินน้ำหมอ <laughs> เดี๋ยวขี้คอกเนี่ย ไปกินนะ
น้องก๊อฟเออน้อง
เดี๋ยวมันน้อยๆออกเพาะไปกินนัก
เบ้นก็ได้จะเปลี่ยนน้ำนะครับ
ไปกินนักลูก
แต่ลองเล่าเหมาะนะ
เปลี่ยนน้ำไปพอนะครับ กำลังตุบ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 นี่อย่างเหมาะเลยครับนี่
ไข่
อันนี้ก็ ล้อแกงเห็ดถอบนะครับเนาะบรรยากาศบ้านเฮา บ้านสันบุญเรืองครับ แม่ตำน้ำพริกเนี่ยอย่างนี้
แม่ตอนน้ำพริกใส่แกงเห็ดถอบ
ใส่ยังห้องนะแม่
ใส่ข่าตะไคร้พริกหนุ่ม
แกงตั้งเหนือเฮา อืม
หอมขาวหอมแดง เกลือเหี่ยหน่อย
คนมานี่ต้องคนมันเนาะ
ข่าหน่อยกะปิหน่อยเนาะ
อืมนี่ครับครอบครัวหันษาครับเดี๋ยวจะมาเพิ่มแฮมอยู่ครับ
ใส่แล้วเดี๋ยวก็ได้แกงก่อนตามก่อน
อืม นี่ครับ ผักขาวตองนะครับผักไผ่หอมดวนต้นหอมหอมป้อมนะครับโตนี่ครับ นี่
ถอบ
โอ้
ถอบกับใบเมาเนาะ
เออแกงให้ทอบใส่ใบมะเมามันถึงเหมาะครับ
ถอบว่า
นี่ครับโตจู้มันกำแล้วครับนี่
คู่กันเนาะ
นี่เอาน้ำปิดแหมรอบนึงครับ ประมาณสามรอบครับนี่นะ จะได้กินกันแล้วครับ นี่ รอบที่สอง
ก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ โดยเชฟเบนนะครับ เนี่ยกินล้ำมาล้ำพอหุ่นมันเอาเถอะ เต้าเต็มฟาดนี่ครับนี่ นี่ นี่ปอตาครับปอนี่ครับอืม
ปนตาปนใหญ่
ครับนี่น้ำพริกแกงเห็ดถอบวันนี้หลายเมนูครับเดี๋ยวจะมีแฮมเพิ่มแฮมหลายเมนูขนาดครับนี่นะ นี่โดยเฉพาะไก่ใต้น้ำนี่ โฆษณาน้ำพริกตัวเก่าล้ำบัดล้ำมาเพียบ้าน สันบุญเรือง
มันสารบุญเรืองเนาะ
บ้านสันบุญเรืองเนี่ยจะโดนเตะขำบ้านสันบุญเรืองก่อนเนาะครับเนาะโทษโทษโทษ นี่ครับ เปลี่ยนน้ำรอบที่สองนะครับเนาะ ฮ้อนขนาดนะครับโอ้ยระวัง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 บอกว่า นี่ก็แกงเห็ดถอบนะครับนี่
ได้ละ
เดี๋ยวนี้ตบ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 เห็ดถอบเมืองเสริมนะครับ ออกได้ครับจะเป็นต้องตักแบบนี้นะครับเนาะ
มันฮ้อนไหล
มันห้อนหลายครับนี่ ไม่สุนทีกับปลามาพอเนาะ มันสันบุญเรืองเพนะครับ นี่ พริกเฮากระปุกในของบ้านปิดแล้วครับนี่มะเขือแจ้กะบะบวบบะน้อยโอ้บะน้อยบะไข่ท่าสักเท่าใด <laughs> บวบยาวนะครับพอดบวบบ้านเฮาเต่ายาวประกาศซอกกะวานะครับพอดเต่าเน็ตครับมะเขือแจ้ผักจิลาบผักจิซามีหมดโอ้วันนี้ครับนี่นี่ก็ผักจีดอยอย่าบ้านบ้านเฮาห้องเนาะผักจีดอยนะครับนี่มันใจผักชีลาวนะครับที่ไปแกงนะนี่มันใจนี่อันนี้ผักจีจีดอยครับจีลาบจีซาอันนี้ก็เก้าปูนะครับนี่เกี่ยวหมากเกี่ยวปูนี่ครับนี่เกี่ยวปูอันเนี้ยครับนี่ครับนี่บ้านเฮาสุกไหนจะเต่าบ้านเฮาครับนี่นี่กับจิได้หมดครับนี่ผักอย่างหัวน่ะผมลืมไม่เห็นเจ้าครับนี่สุดยอดมะเขือแจ้จิหลับจิซ่าอย่างนี้เถอะโธ่ไผหมดเหรอต้องได้ซื้อครับผักแกงดามีเพียไอ้แก้วมังกรครับโอ้โหบ้านเปิ้นน้อยเหลือบ้านเฮาก่อนบ้านเฮาปล่อยให้เป็นหญ้าหมดนี่นี่ครับแม่ครัวทีเนี้ยกินเนี่ยครับนี่ครับซอยผักซอยไม้กันไปเนาะนี่
ปิดกันแล้วปิดกันแล้ว
อืมครับนี่แกงเห็ดถอบสุกเรียบร้อยครับปิดแก๊สครับรอพร้อมหน้าพร้อมตากันมากินด้วยกันครับอ่าบรรยากาศแม่จี้ยังก็แม่
แม่น้องเยา
แม่น้องเย้านะครับกำลังแม่ยังกินแฮมเนี่ยซอยใส่
นี่ซอยใส่ไก่
ใส่ใส่ไก่นะครับอืมคดหาหลับหาซาปุ่นนะครับเนาะ
ใส่ไก่ใต้น้ำ วดวดอ่ะ
นี่สาวน้อย
สาวน้อย
อืม
หัวหยอง
อืมสวัสดีค่ะเหรอ
สวัสดีค่ะยังไม่สนโลก
<laughs> ไม่สนโลกแล้วนะครับนี่
ไม่สนโลก
จะหนึ่งจิบพักจิมาแหมครับรอไก่ใต้น้ำซุปนะครับ
เอาย้าย
ไอ้นี่นี่
อืมกำลังปิ้นจิตมะลิดไหมเนาะครับเนาะ
ยาหนอ ยาว
เออจิซาจินเหมาะเนาะยายเนาะ
โอ้
เน็ตนะครับพอดอเนาะ
ยาว
เต่าทานบ้านเฮานะครับปะโตปะโต
หนักอ่ะ
สังกะสีเนาะยายกำลังปิ้นมะลิดไหมครับอืม
เออโอ้เดี๋ยวกันได้กินแล้วลูกเอ้
เออ
ย
บรรยากาศตอนค่ำยามแลงครับนี่
เนี่ย
มาแอวบ้าน
ปิ้งไปมาเดี๋ยวสุก
สันบุญเรืองเพื่อนนะครับ
ปิ้งมารีดไหม
นี่ครับ อืมปิ้งมะลิดไหมเนาะยายเนาะปีนี้อายุเท่าไหร่ยาย
ยาว อายุได้เจ็ดสิบเจ็ดละ
เจ็ดสิบเจ็ดเนาะตาแปดสิบห้าเนาะยายอืมยายเนาะ
เจ้า
อืมครับโตพอนี้ครับปิ้งบะลิดไหมแบบเมืองเมืองบ้านเฮานะครับนี่
ปิ้งมารีดไหม
สุดยอดครับโอ้ไก่ใต้น้ำเขาก็สุกเรียบร้อยใส่ยังห้องครับน้องสาว
ใส่ใจ
ใส่ใจเหรอ แต่ต้นหอมหอมป้อมใบมะกรูดก็ว่ากันไปนะครับต่อตู้หอมขนาดครับปะโต้เน็ตครับนี่กันล้อกันเนี่ยครับ
ครับ
นี่ครับ
ล้อกันเนี่ย
นี่เจรัตนะครับเจรัตสู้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 สองนิ้ว
อ่า
<laughs>
แดงพีลีนะครับปะโต้
เจ๊รัก หน้าแดงจี้ลี
ห้าม ห้ามห้ามชูสามนิ้ว
วันนี้หน้ายังไม่แดงเตี้ยห้ามสามนิ้วหม้อ
อืม อืม นี่ อ่า
ห้ามสามนิ้วเยอะ
สามนิ้วมาได้
เดี๋ยวโดนเงียบ
อ่านี่ยังกินครับนี่
ต้องยีเนาะกำลังจะตำส้ม
นี่ยังกินครับ
อีกอ่ะ
เจ้า
ตำส้มเจ้านี่อันนี่น้องเบ้นกำลัง
คนลาบครับคนลาบครับผม
ก้นลาบก้นซานะครับพริกลาบซุนฮีบะโต๊ะนี่หัวมดมงกง <laughs> เจอกันเนี่ยช่วยกันทำนะครับเนาะโอ้บรรยากาศ
อื ม
บ้านสันบุญเรืองนะครับโอ้มาเอวหาปีหาน้องเพ่นนะครับห้างชัดเพ่นนะครับโอ้
อันนี้นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่อย่างนี้
บรรยากาศเหมาะ นี่นี่บลิตไหมูนะครับโต
ด
คือท้ายอ๋ออีกแล้วผมใจกัน
บลิตไหมหรือเพกาหรือลิ้นฟ้าบ้านเฮานะครับเนาะ
เปิดห้องอะไรก็ ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า
อืม
นั่นเหรอ ยิ้มมายังไม่ใส่จาน
เจรัต เนี่ยการไหนก็
ยิ้มมายิ้มมา
อ๋อ เป็นเจ้แล้วไปทำงานอย่างนับเงินอย่างเดียว
เออ นับเงินอย่างเดียวเจรัตอะ
ฮัลโหล <laughs> เป็นเจเราไม่ต้องเนี่ยการแล้วเนาะ
จองตั๋วใส่เก้าโมงอ่ะกูจะมาปุ่นอ่ะเกือบสามทุ่มอ่ะ
เออจ้องตัวตั้งแต่เก้าโมงครับ อืม ตัวกำลังจัดแจงกันล้อกันกินข้าวนะครับนอตัวเนี่ยล้อเจรัตนะครับตำส้ม
พี่
สุดยอดนะ
รอ
เออ
อ่ามาละ
พอปอตานะครับนี่
เนาะ มาละ
พี่นี่นี่มาโชว์เนี่ย
นี่ครับนี่
มาสดๆจากต้น
นี่ นี่ครับ
วันนี้วันนี้ยายลงนี่มันเป็นจ้ะ
พอเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา ตโตนี่ น้ำพริกลาบซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับโต
ลงป้อนเข้ารอนตัว
เราบอก
ใส่ลาบใส่ซาดีครับตา
นะ เอาเอาเอามะละกอกันเนาะ
เอาป้อน
เดี๋ยวลองสักกำ
เอา
เอา
นะครับเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ
จัดการมะละกอกันเนาะ
เอาก่อน
นี่ นี่ โอ้คนนักคนหลายนะครับ ตอนทับซุนฮีซุนฮีขอบคุณจัดนักจัดหลายครับโดยเฉพาะอาจารย์หนึ่ง จะไปป้ากันมัน
กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเด้อ
<laughs> ให้ปรากฏไลค์กดแชร์จะโดนระเบิดนะครับ
เออ บัลลัมเฮือเตะ
ครับนี่ครับเนาะ
แกงพวกนี้ทั้งนั้นซื้อมา
บรรยากาศ บ้าน สันบุญเรืองอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับนี่
นี่เนาะนี่เนาะ โอ้นี่มันดูต้นเลยเนาะ
ปอนะครับนอนโอ้โหสุดยอดครับ
ลาบเลยอันนี้น้ำพริกแกง
อันนี้กับเจล่านะครับตำส้มแบบเมืองเมืองบ้านเฮาเนาะโอ้ขอบคุณยิ
ใส่บะขามน้อยเจ้าใส่บะขามน้อยใส่น้ำปู
อืมใส่บะขามน้อยใส่น้ำปูพอเนาะ พอใกล้ๆไม่กล้างามก่อนเจรัต
โอ้นี่ทำไม
โอ้ยโอ้ยเสียท่าไม่ได้แต่งหน้ามาเนาะ
อ่านี่ครับนี่ นี่ครับ ตำใส่น้ำปูบ้านเฮาแบบเมืองเมืองนะครับเนาะจากเจรัตบ้านสันบุญเรืองเพื่อนนะครับ
ว่ายังมีใครได้กินเลยเนี่ย
ขอบคุณจะนักจัดหลายนะครับ สำหรับไอ้เจ้าภาพตีบ้านสันบุญเรืองเนาะตอนทับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับโตพอเนี่ย
กับข้าวล้านนา
โตอันดอก
มันต้องเนี่ย
โคกมันน้อยนะเดี๋ยวเขาจะขยำเอาเนาะ
พอ อ่า อ่าพอกล้าไม่กล้านี่ก็ถึงเน็ตครับ
อย่าล้ำตา
อันนี้อันนี้บะไซบะล้ำนะเนี่ย
อันนี้ไปใส่บัตรล้ำนะครับอย่างน้องซุนฮีเนาะบ่ต้องกลัวลุนเนาะ
ไม่ต้องกลัวร้อน
<laughs> ไอ้ยังลุนแม่
คิดเอาเอง
เออ
นอนนี้กะ
เออนี่พอปตานะครับนี่ครับ
แต่คือพี่ตอนนี้คือคือพี่กิน
นี่ครับ นี่กะของกะนี่ครับ ทีมงานตอนหับเนาะครับเนาะ หลับซากับมีหมดครับโต
เอามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
อันนี้สุดยอดเลยเนี่ย
ซาจีนครับ นี่ครับ
จะก็บอกว่าสุดยอด
นี่ครับ
อ่า
อืม
รีวิวรีวิวจิ้มอ่ะ
อืมจะกอบจะหนึ่งน้องเบ้น น้องแม็กเนาะน้องแม็กครับผมเออนี่ครับ
เอฟ ซี ครับ
เอ เอฟ ซี ซุนฮีนะครับเนาะแล้วก็มีเพ่มจัดหลายนะครับ พอล้อกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่นะครับ นี่นี่อันอันนี้พี่บีนะครับมาต่อนี่ นี่ เด็กๆครับมาต่อ นี่ อืม โตบ้านเปิ่นถึงมีความสุขแต่เนาะเนาะ โต
ให้ยังลูก
ถึงสุดยอดแต่
ไปบื้อได้ไหมเอา
โตอันนี้ก็นั่งก้งกันไปนะครับ เหมือนเหมือนปะกันเตือนเนาะครับเนาะ รอรอเจรัดน้ำกำนี่ครับนี่ ตำถาดนี่ครับ ตำส้มแบบเมืองเมืองบ้านเฮาโตมันถึงเน็ตเนาะ อยู่บ้านเฮามันถึงมีความสุขครับ สุดยอดครับนี่ อือหือ
น้ำปลาร้าอีกหน่อย
อืม ขยำใส่น้ำปลาห้าแหมน้อยนะครับน้ำปลาห้านี่ได้สูตรไหนครับนี่
โอ้สูตรอร่อยเจ้า สูตรทำเองเจ้า
สูตรอร่อย สูตรทำเองครับถามเจรัตได้เนาะ มันจะทำงานไหนนะครับอยู่บ้านบ่ได้เนาะนับเงินนะครับเนาะ
บ้านบ่ได้เป็นเจ้แล้วนับตังค์อย่างเดียว
อืมปอตา ปีนี้อายุได้ครับปอตา
แปดห้า
แปดสิบห้ายังแข็งแรงอยู่นะครับเต้า เนี่ยการยังฝ้าฟานะครับสี่ อย่างหมูเฮานี่กะ สี่สิบลืมหน้าห้าสิบลืมหลังนะครับ เต้า
ไม่ก็ไม่ใช่มาตั้งใจมาขายของเข้าใจไหมก็
ตั้งเพจ ตั้งเพจถึงหม่อนแต่มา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 ไว้สักแก้วเอา
ตัวเองก็คิดไปว่าโอ้โหขายของอย่างเดียว
เอา
มา
แก้ขาวนะครับเนาะมาเอาเหตุกำ
เอา
อืม
เนี่ย
อืม
คนนี้คนนี้มีภารกิจ
ใจเด้อ น้ำสมุนไพรนะครับเด้อมันจะเหล้าจะเบียร์
เก๊กหวย เก๊กหวยครับเก๊กหวย
กินก่อนกินข้าวเนาะมันถึงเหมาะมันถึงล้ำครับต่อ สุดยอดวะละเสียงละอ่อน เน็ต
นอนเล่นถึงเจ้าโบราณเนี่ย
อืม อืมโต
ฮะนอนเล่นถึงเจ้าโบราณมาทายหรอ
เออ
อย่าด้วยกันพูดครับอยู่น่ะมันตาดี
อืม อืม ละอ่อนกันเล่นกันเซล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 
เจ้าโบราณ
ถึงจะโบราณนะครับ เอาลอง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 นั่ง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  นี่พอเป็นนั่งเอ้ยวะเนาะ อืม ขึ้นหาสมัยเป็นละละอ่อนเนาะบ้านเฮาบ่มี ชิงช้าเนาะ สุดยอด เดี๋ยวรอกันกินข้าวนะครับนี่ อืม อืม ขึ้นหาวิถีสมัยเก่าเนาะครับเนาะ นี่ครับอืม น้ำพริกลาบซุนฮีสุดยอดก่อลูกเฮ้
สุดยอดครับสุดยอด
น้ำพริกแกงเหรอ
นี่นี่นี่
อืม น้ำพริกแกงสุดยอดก่อ
อันนี้พริกแกงนี่พริกแกงอันนี้พริกลาบครับนี่พริกลาบ
อืม
ลาบเป็นแกงแล้ว
นี่
หน้าตาพอประมาณ
เออแต่ ราคาน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงสุดยอดดอก
โอ้สุดยอดเลย
ครับผม
ติ้งครับพี่
ครับผมวันนี้น้องซุน
ทีมงานทีมงานที่เราเนี่ยกับข้าวหลำ นี่นะ
ทีมงานที่เรากำลังคนละเพกันโป้ ลิ้วหึงกำนิก้านั่นน่ะ
จะเป็นได้ตัด
ครับผมใครหัวจับใจนะครับเนาะเออนะครับ
เออได้อ่ะได้อ่ะเนาะ
เนี่ยก็เข้าลั่นนะจะก็
เออนี่ครับผมวันนี้น้องซุนีขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ครับอยู่บ้าน สันบุญเรืองไว้นะครับอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับเนาะครับผมจะไปลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องซุนีจะไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงน้ำพริกคาน้ำพริกตาแดงน้องซุนีด้วยนะครับ
ส้มอยู่ นี่เราสั่งไว้ดิยืมกันเด้อ
นี่ครับโอ้โห ยอมรับนะครับบ้านสันบุญเรืองเนาะตอนรับน้องซุนฮีอย่างดีครับนี่เจรัดนะครับตำส้มอย่างคือครับผม ตู้ ของกินบ้านเฮาสุดยอดครับผม อันนี้น้ำสมุนไพรน้ำดองลำไยบะได้นะครับเนอะ นี่หัวเจรัดเอาเจรัด
ลำไยเจ้าบ้านเขานะ
อ้าว
ไทยเจ้ากินแล้วรับดีเจ้า
เน็ตเอาเจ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 รัดเอาใส่ครับเออ เอาอืม ตู้เน็ตครับ มีทั้งลาบซาน แกงเห็ดถอบนะครับเนาะตำส้มสะบะสะเป็ด นะครับเนาะ ตู้ ตู้ทีมงานวันนี้ต้อนรับน้องสุนีน้องสุนีขอบคุณจัดนักจัดหลายนะครับเด้อ วันนี้จะมีอะไรบ้างตู้มีละออนตู้ นักหลายนะครับขอบคุณนะครับ
นิดหน่อย
นี่น้องเบนนะครับเนาะ
ว่าอะไร
นี่ นี่ไอ้ก๊อฟนะครับ
สวัสดีครับ
เออ นี่ปีสาวครับ
นะ
อืม
มาที่ไหนที่ไหน
อ่า
เย็นไม่ที่นั้น
โต น้ำพริกลาบน้ำพริกแกงซุนี้เป็นได้พองครับ
โอ้
อื้อหือ
โต๊ะก็มีขาย
เออโต๊ะกับมีขายครับผม ขายตกได้สองร้อยห้าสิบกะ ขาดทุนนี่เนาะ นี่เลยน้ำพริกลาบ
อันนี้ระหว่างเยี่ยม
อืมเยี่ยมนะครับ
ชิมแล้วบอก
เอามาปะกันมันนึงขาดกันมาเลยนะครับน้ำสมุนไพรเนาะ
สองน้ำหมุนไพรบอก
อ่า เนี่ยครับนี่น้องแม็กเนาะ นี่ไอ้บ่าวไอ้ก๊อฟ นี่แฟนเป็นนะครับโต
วันนี้ มาชิมในน้ำพริกลาบ โดยตรงแล้ว
อ่า
แล้วบอกได้ครับสุดยอดต้อง
สุดยอดครับ
สั่งไปแล้วครับ
อ่า ไผ่บ่เคยกินจะไปฟังตายครับไผ่บ่เคยกินน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงซุนี้
สมสั่งขาเบิ้ล
ส่วนก็สั่งน้องเบนได้เลย
อ่า นี่จานหนึ่งครับผม ใครอยากได้โต๊ะแบบนี้นะครับ สั่งน้องเบ้นได้นะครับโอ้โห
น้ำพริกลาบก็สั่งน้องเบนเลย
โต๊ะแบบงามๆเออน้ำพริกลาบยังสั่งน้องเบ้นเลยครับผม
อ่าเดี๋ยวน้องเบนจะเป็นตัวแทนนะ
เออ โต๊ะงามๆนะครับ ราคาถูกๆเนาะไอ้อย่าง
น้ำพริกลาบเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนครับ
ดูได้สามร้อยนะ
อืมนี่
ครับผม
นี่
สามร้อยต่อสามร้อย
เยอะเนาะ นี่ครับเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับครอบครัวหันษานะครับเนาะพอโอ้สุดยอดครับ
น้ำให้สามรอบประมาณ
โอ้ สุดยอดครับนี่น้องบีเนาะครับเนาะ
น้ำให้มาสามรอบอ่ะ
เนี่ยของกินล้ำนะครับนี่
ไปไปทายตอนนเทน่ะ
อืม อืม
นั่นสมุนไพรจะได้เป็นสีเขียวเลย
เออ นี่ครับคนบ้านเฮาเนาะไม่ค่ำไม่แรงมากก็อู้กันม่วนเนาะ อืม
ธรรมดา
เออธรรมดาเอาเจรัดสู้สู้กล้องเห็นหน่อยเหรอ ใส่หน่อย แกเอวแกเอวแกเอวใส่หน่อยเออ
แก้วแก้วเออน้ำสมุนไพรนี่เป็นฟองเหรอ
ใช่
บูดก้า
อ้าวสงสัยจะบูดเนี่ย
มันบูดมันบูดเออ
เพราะว่าดองลำไยไว้เมินหนอ
นี่ครับปตา ดองไงไม่เหมือนอ่ะ นี่แหละครับบรรยากาศเป็นต้นครับน้องสุนีขอบคุณจัดนักจัดหลายครับ ขอบคุณบ่ได้มีฮือเนาะ หลังจากน้ำจิตน้ำใจดีๆงามนะครับเนาะตอนนี้อยู่บ้าน สันบุญเรืองนะครับเนาะโอ้
นั่นนึง
บรรยากาศนะครับ
ต้องแข่งแล้วนะ
น้องสุนีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอนหน้ามันอะไรเนาะ เอาละ น้ำเปล่า เรื่องนั้น